สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลกองทุน SCBNDQ ชื่อกองทุนนะครับ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้น US NDQ ตัวย่อ SCBNDQ ชนิดสะสมมูลค่า SCBNDQ ในวงเล็บ A เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ เป็นประเภท Feeder Fund ป้อนเงินลงทุนเข้าไปในกองทุนต่างประเทศเพียงกองเดียว และนอกจากนี้ยังขายชนิดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวย่อ SCBNDQ วงเล็บ E กองทุนมีนโยบายเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองทุนเดียว ได้แก่ Invesco NASDAQ 100 ETF เป็นกองทุนหลัก โดยกองทุนหลักมีวัตถุประสงค์ลงทุนในหลักทรัพย์ที่เป็นส่วนประกอบของดัชนี NASDAQ 100 Index ดัชนี NASDAQ 100 Index ประกอบด้วยหลักทรัพย์ของบริษัททั้งในและนอกประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน ที่ใหญ่ที่สุด 100 บริษัท ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ โดยลงทุนไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน มาดูหน้าหุ้นที่กองทุนเข้าถือนะครับ Apple Microsoft Amazon Facebook Alphabet Tesla Nvidia PayPal Adobe Geographic Allocation นะครับ โดยหนักๆแล้วจะลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ 96.9% นะครับ และมีจีน 2% นะครับ ความเสี่ยงจากการลงทุนกระจุกตัวในประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ มีค่ามากกว่า 80% สูงนะครับ ซึ่งกองทุนรวมมีการลงทุนกระจุกตัวในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนต่ำนะครับ หมายถึงมีการป้องกันความเสี่ยงไว้ทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมด ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนรวมนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีของ NAV คิดรวมอยู่ที่ 0.59737 ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าซื้อขาย ค่าธรรมเนียมการขายในช่วง IPO ยกเว้นไม่เรียกเก็บ หลัง IPO คิดที่ 0.15% ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนปัจจุบันยกเว้นไม่เรียกเก็บ ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนในลงทุนขาเข้าในช่วง IPO ยกเว้น หลัง IPO 0.15% ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนในลงทุนขาออกปัจจุบันยกเว้นไม่เรียกเก็บ กองทุน SCB NDQ (A) กองทุนเปิดไทยพาณิชย์ หุ้น US NDQ มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 การป้องกันความเสี่ยงค่าเงินทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมด ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรก 1,000 บาท ขั้นต่ำของการซื้อครั้งถัดไป 1,000 บาท นโยบายการจ่ายปันผลไม่จ่ายปันผล ค่าธรรมเนียมการขายในช่วง IPO ยกเว้น หลัง IPO 0.15% ทำการ IPO วันที่ 20-26 สิงหาคม 2564 ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองคิดที่ 0.59737% ต่อปีของ NAV มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืน 1,000 บาท ยอดคงเหลือขั้นต่ำ 1,000 บาท วันรับเงินค่าขายคืน T+5 สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ Download หนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญ Fund Fact Sheet ได้จากรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ